สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง กองปราบปลาสุขุมสุขคนครับ มื้อนี้เฮามาหมายแรกบานน้ำแดงครับบานน้ำแดงแรกของปีหกสิบห้า พูน เป็นบ่ มองน้ำตนจนจนอยู่พุ่น ตอนนี้ก็คือน้ำพึ่งมาครับบ่ทันได้ปลาบ่ทันได้ขึ้นดอก แต่ว่ามาเล่นซื่อๆ มาเล่นกัน อ้าวดอกแรกแหกหมานเบิ่งพ่อใหญ่ อยู่นี่ก็คือบ้านบ้านผมเนี่ยครับจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า ถิ่นของกองปราบปลาครับนี่คือล่ำห้วยใหญ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานพ่อใหญ่ปลาบ่ได้ขึ้นคักครับพึ่งมาน้ำพึ่งมาหอด จวดเหียเขียวอีแหล่โสตายแล้ว พ่อใหญ่มาตะบันใด มาตะบันสะพือกับบ้านเดียวกัน เออ คุณครับเบิ่งสุดรอ
ยกขึ้นมากันนะ
โอ้ย
ยกขึ้นมา
มองเด้อนั่นเด้อ
อ๋อ
นั่นคือมองครับ
เต็มอันเนี้ย
เต็มมะยะเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งพ่อใหญ่เราห่าวซะก่อน บอกก่อนว่าน้ำปลาบ่ทันได้ขึ้นครับน้ำเพิ่งขึ้นมา แต่ว่าปลานั่นยังบ่ทันได้ขึ้นน้ำพร้อมคนบ่ทันพร้อมครับปลาก็บ่ทันได้พร้อม อ่าพ่อใหญ่ถือสองตัวครับ ปลาขาวใส อ้าวลองเบิ่งดูเฮาเป็นจังไดสะดุ้งหน่อยเฮา อืมอืม ยกสะดุ้งกับมือใหม่โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้เดี๋ยวตักก่อนตักก่อน เดี๋ยวผมตักบาทหนึง
มือแรก
มือแรกแหกหมาน โอ้ต่อท้าเว้ย
ของหัวยินเหรอ
เดี๋ยวเด้อ
หัวยินมาเห็ด โอ้ยโอ้ย
นี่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  ปุ๊บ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 เออ เรียบร้อยครับ อ้าวต่อไปครับกับสุดรอแหหกศอกครับ จัดไปสุดรอหนึ่งสองสามไป อาหยะบอ ถ้ายังตกอยู่ยังสี่บ่ครับอีกบ่โดนครับขึ้นแน่นอน เคลื่อนลำเปล่าก็อายแล้วครับ คันมันได้ขึ้นมาป่า ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้ โอ้ เพิ่นหวานน่ะ โอ้ยินนี่หวานเถอะวะ เอาเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวตักปลาหูยินกันครับ อันนี้ปลาสอย ปลานางฟ้า
ปลาที่เดือดเป็นปลานางฟ้า
ปลานางฟ้ากับปลาจีเดือดต่างกันครับปลานางฟ้าสีขาวๆ เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่ เป็นยังไงพ่อใหญ่ ฮึดฮึด ฮึด โอ้ยเอาได้มาตัวหนึ่งหรือสองตัวนั่น สะดุ้งกับมือใหม่ครับ ยกว่าจะได้เป็นตักว่าจะได้เป็น
ไม่อันนี้มันสั่นโพด
เดี๋ยวตำบ่สุดรอ เดี๋ยวตำบ่ ฮึฮึฮึดฮึด โอ้
ได้
ได้ตัวหนึ่งครับผม ได้การอยู่เว้ยบาละตัวสองตัวสามตัว น่าได้รุ่นต่อไป
มีสิทธิ์
มึงครับ ถ้าคุณคนก็กำลังลงมา ค่อยๆทยอยมากันครับ ก็ทายมากไปน้ำ วานมาหลายคนครับตอนนี้แหสองผืนสะดุ้งอันหนึ่ง นั่นละพ่อใหญ่ใส่เข้าไป นั่นละไข่แตกแล้ว ใส่หันละมองไข่แตกกันละ ย่นไข่เอาดิ
ไม่ใหม่นะอยู่นี่ก็อยาก
เออ เอาไป เออ แหเขียวเล่าอีเหลียโซตายดีขนาด โอ้โหถือว่าสุดละ
ขอใหม่
ก็ไม่ มาของเฮามาเบิกสะดุ้งเฮา
ได้เยอะ
นั่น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  นี่ สอง เปล่าเปล่าเปล่า ปิดไว้
โอ้
โอ้ยเต้นออกจ้อย
ย เต้นออกเลย เมื่อไหร่เลย
เออ
โอ้ย โอ้
โอ้ยเต้นออกอีกแล้ว
ยเต้นออกอีกแล้ว เมื่อไหร่
เอ้ยคือพระท่านมาเที่ยวอะ
โอ้ย แม่โอ้ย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 
โอ้ โอ้เต้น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 โอ้
นั่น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 อยู่หัน
ย
ข้างนั้น ออกเลยออกอีกนะ อืม สอง อืมอืม
โอ้โหเอ้ย อยู่ดีแท้เนาะ
เนี่ย อืม
นานสุดยอด พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ปลาไม่ได้ขึ้นครับปลาไม่ได้ขึ้น ออเดอร์ไปซื้อครับนี่ นี่
อืม
ครับ น้ำแรกของปี ยกประมาณ สิบยี่สิบยี่สิบกว่าเทือครับ บ่หอดสำดอกสิบกว่าเทือนี่ล่ะ นี่ครับปลา สิบกว่าเทือมันเป็น ห่วยอยู่บ้านครับ อยู่บ้านจอมยุทธนี่ละยกกองปลาปลานี่แหละมาหาไปกินไส้ตำบักหุ่ง เพน อาหารเพน เดี๋ยวจะยกไปเบิ่งอีกบาทหนึ่ง คือตอนนี้ปลาบ่ได้ขึ้นย้ำว่าปลาบ่ได้ขึ้นครับ นี่ อันนี้ก็ได้สองตัว เอา
ไหนว่าได้อยู่นะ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 
ตักยากยาก
ออก
มันหลอดตาครับอันนี้คือสะดุ้งสามเส้น มันเป็นสองเส้นหาเด้อ สะดุ้งสามเส้นครับเดี๋ยว เอามื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าสิพามาเบิ่งตอนหน้ามันขึ้นคักๆปลาขึ้นนักๆมื้อนี้สวัสดีครับฝากติดตามช่องผมเด้อกองปราบป่าสวัสดีครับผม